จริงๆ แล้วคอลลาเจนอ่ะช่วยได้หลายอย่างช่วยได้หลายองค์ประกอบมากๆเลยค่ะ สารสกัดหลักๆ คือจูวิคอลค่ะ จูวิคอลเนี่ยเป็นสันกระดูกตรงปลายจมูกปลาแซลมอน หลักๆ เลยก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ดูแลชั้นโครงสร้างผิวของเราอะให้แข็งแรง ที่สำคัญนะคะ เขายังช่วยเติมน้ำให้กับผิว ผิวของเราก็จะมีความแบบชุ่มชื้น นุ่มลื่น เปล่งปลั่งเปล่งประกายสดใสค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ คอลลาเจนก็ยังช่วยดูแลพวกข้อเข่าข้อกระดูกข้อต่อผมผิวเล็บของเราได้หมดเลย และที่สำคัญนะคะ รสชาติคืออร่อยมากทุกคนไม่มีกลิ่นคาวไม่มีน้ำตาลด้วยวันนี้พี่หมวยก็ชงคอลลาเจนกับกลูต้าผสมกันเลยค่ะ กินแบบ double ไปเลยค่ะกลูต้าก็จะเน้นเรื่องของความขาวใสอมชมพูขาวสุขภาพดีทานได้ตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไปเลยนะคะ ทุกคนใครที่นอนดึกแล้วรู้สึกว่าตัวเองผิวหน้าโทรมๆนะคะ พี่หมวยแนะนำว่าให้อัดกินคอลลาเจนไปได้เลยค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาหน้าก็จะสดใสออร่าเปล่งปลั่งประกายแบบนี้เลยค่ะใครยังไม่ได้ลองนะคะ ไปลองค่ะทุกคนพิกัดในตะกร้าเลยนะคะ